สวัสดีค่ะ น้องอาม ชุติมาค่ะจำได้ไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยววันนี้น้องอามจะพาไปชมห้องน้องอามนะคะ ไปกันเลย รกนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็หลายคนเข้ามาแล้ว <laughs> อ่ะนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่นอนนะคะ เป็นที่นอนน้องอามยังไม่เคยนอนเลย เดี๋ยววันนี้จะนอนเป็นวันแรก คืนแรกที่น้องอามจะได้นอนห้องตัวเอง นี
ตก่แต่งเป็นโทนไหนอะไรยังไง
เป็นโทนที่อ่าโทนแบบทึบๆหน่อย เพราะว่าแสงมันกระจกมันเยอะแล้วก็แสงมันเข้าเยอะเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาแบบทึบๆ หนูชอบโทนสีเทาอะไรประมาณเนี้ย ใช่ ให้ความแบบ ให้ความแบบ ไม่รู้ <laughs> อ่ะ ไปดูไปไปดูตู้โชว์น้ำหอมแล้วก็กระเป๋าส่วนหนึ่งนะคะ เป็น จะเป็นน้ำหอมที่แบบว่า หนูชอบ ใช่
หนูชอบกลิ่นประมาณไหนคะ
หนูชอบกลิ่นแบบเซ็กซี่ เป็นคนที่ไม่เซ็กซี่แต่ชอบน้ำหอมกลิ่นเซ็กซี่ เพราะว่ามันไม่เบื่อค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าแบบว่า
ค่ะ แบรนด์เนม
ใช่ค่ะ แบรนด์เนม ก็มีไม่มากหรอกค่ะ มีแค่นี้ ทั้งชีวิตมีแค่นี้
อันนี้คือเลือก เลือกเองหรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ เลือกเอง
แพง
ก็อันนี้ราคาพอๆกันเท่าๆกันนะคะ
ส่วนใหญ่ซื้อที่ไหนคะประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ
ส่วนใหญ่ซื้อที่ประเทศไทย เพราะว่าถ้าไปซื้อที่ประเทศอื่น คุยกับเขาไม่รู้เรื่องค่ะ ไม่รู้จะบอกเขาว่าพี่คะเอาใบนี้พูดไม่เป็น <laughs> ก็เลยก็เลยซื้อในประเทศตัวเอง อยากได้ตอนไหนก็ได้ แต่ว่าส่วนมาก มันก็บางทีไปซื้อก็หมดก็มี
ส่วนตัวชอบแบรนด์ไหนมากที่สุดคะ
ส่วนตัวหนูว่าอ่าอันนี้อันนี้ซื้อง่าย มีช็อปเยอะแล้วก็ซื้อง่ายค่ะ บางถ้าเป็นบางแบรนด์เนี่ยก็สินค้าหมดนะคะ ต้องรอสองเดือน ซึ่งสองเดือนตังค์หนูหมด ห้องแต่งตัวนะคะ อ่า เนี่ยหนูชอบหนูชอบเป็นกระจกค่ะ หนูจะชอบกระจก เพราะว่าหนู เห็นหนูแบบนี้หนูหนูก็ชอบเต้นอยู่นะคะ ชอบเต้นคนเดียวอยู่นะ
เออ
ใช่ ก็จะมีเสื้อผ้าที่ไปอ่าเดินพรมงานของจุกอะค่ะ ใช่ ก็รู้สึกแบบว่าเป็นเกียรติมากๆ ก็หลังจากจบงานก็เอาชุดมาโชว์ นี่ชุดนี้นะคะ สีเขียว เป็นโทนแบบเขียวดำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอีกตัวหนึงค่ะกุชชี่อะ
อันนี้อีกตัวหนึ่งก็เป็นแจ็คเก็ตค่ะ ใช่ อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมาก แต่ว่ามันสวยดี อันนี้มันไม่ไม่มีเสื้อผ้า ใช่ มันมันอยู่ในนี้ค่ะ เสื้อผ้าหนู นี่คือนี่คือที่ใส่เสื้อผ้าของจริง เพราะว่าเพิ่งย้ายย้ายของมาแล้วก็ยังไม่ได้จัดของอะไรมากค่ะ สไตล์การแต่งตัวหนูก็พื้นๆทั่วๆไปก็คือใส่กางเกงยีนเสื้อยืด ใช่ก็บางทีไปเห็นเสื้อผ้าตลาดนั่นนู่นนี่ก็สวยก็ซื้อก็ก็เยอะนะคะแต่ว่าถ้าบนเวทีก็คือจะเป็นกางเกงยีนเสื้อยืดหรือว่าไม่ไม่งั้นก็จะมีแจ็คเก็ตยีนอะไรทับเพราะถ้าเป็นแบบอื่นคือหนูไม่มั่นใจเลยอ๋ออันนี้มีกีตาร์กีตาร์ค่ะกีตาร์ที่แบบ เอาไว้แบบว่าเราจะได้มีแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงแล้วก็มองมาทีไรเอ๊ะ นี่อยู่กับเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคู่ใจทุกตัวจริงๆแล้วกีตาร์คู่ใจหนูเนี่ยเห็นตัวไหนหนูก็คู่ใจหมดแหละเพราะว่าหนูอยากได้เยอะๆ
ตอนนี้มีกี่ตัว กีตาร์มีกี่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 ตัว
กีตาร์โอ้มีมีเยอะนะคะแต่ว่าที่เอามาบ้านหลังนี้มีตัวเดียวที่เอามาด้วยเพราะว่าไม่รู้จะไว้ไหนน้องเป็ดสะสม อ๋อน้องเป็ดน้องเป็ดหนูเอามาแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าเอาน้องเป็ดมาหนูไม่มีที่อยู่แน่นอน น้องเป็ดจะแย่งพื้นที่หนูหนูก็เลยงั้นให้น้องเป็ดอยู่บ้านเก่าดีกว่าบ้านที่เช่าอะค่ะเช่าบ้านให้เป็ดอยู่ เอฟ ซี เช่าค่ะเช่าไว้ให้อ่า นักดนตรีเช่าไว้สองหลังเหมือนเดิมค่ะไว้ให้ไว้ให้ทีมงานพักเพราะว่าทีมงานมาพักมันห้องมันไม่พอกันจะมีรูปกับ เอฟ ซี หนูจะเป็นคนที่แบบว่าชอบให้ เอฟ ซี วาดรูปให้บางคนก็วาดรูปให้หนูแบบ แบบ หนูชอบบังคับมาวาดรูปให้หนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช่เขาก็แบบวาดให้หนูนะคะหนูก็ดีใจ บางคนก็วาดสวยแต่สำหรับหนูหนูหนูสวยหมดใช่ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลงานเพลงของหนูนะคะน้องอาม ชุติมานะคะสำหรับผลงานเพลงอ่าที่รักของคนอื่นหรือว่าผลงานเพลงใหม่ๆนะคะสามารถติดตามได้ที่ YouTube อาม ชุติมาแล้วก็นี่เลยนะคะข่าวลูกทุ่งนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆข่าวลูกทุ่งด้วยละกันค่ะ ขอบคุณค่ะ